Oh yeah.
ไปดูกันเลยครับ กับ skin Violet นะฮะ มาแล้วฮะ ล่าสุดแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียกว่าตอนนี้เรามีอย่างละ1ใช่ไหม มีอย่างละ1นะครับ เข้าไปที่กล่องจดหมายเลยครับ กล่องจดหมายนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมาให้แลกแล้ว แต่ว่าของมันยังไม่แจกไง มันก็แจกเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งฮะ แจกเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนี่ครับ เห็นไหมครับ รับไปเลยไหม รับเลยนะครับ 2 แล้วก็เหรียญที่3นะ เหรียญเบอร์3เนี่ย ให้อีก2อันครับ รับเลย นอกนั้นรับหมด เศษอะไรเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ ไปดูในคลังกันหน่อย นี่เลยฮะ เหรียญแบบที่3 เหรียญเบอร์3 3เหรียญนะฮะ ใช้เลยไหม เหรียญที่2นะครับ 2เหรียญครับ ใช้นะใช้ ไปใช้นู่นนะ ให้ไปใช้นู่นเลย กิจกรรม นี่เลย ไวโอเลตครับ นี่ฮะ เดี๋ยว ขอลองเข้าไปรับไอ้ตรงนี้หน่อยดิ รับตรงกิจกรรมตรงนี้หน่อยสิ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย รับเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มาที่เดิม ไปรับกันเลยครับ วิธีแก้เลยนะครับ วิธีแก้ก็แค่ ให้เราเข้าไปรับเพิ่มแค่นั้นเองครับ ได้แล้วฮะ skin Violet แล้วก็ไปรับชิ้นส่วน skin อีกนิดนึง ส่วนประกอบนะฮะ เรียบร้อย โอเคครับ ครบฮะ เข้าไปดูเล่นๆหน่อยสิ มันน่าจะเป็นสีเทาแล้วใช่ไหม รางวัลกิจกรรมเนี่ย ไม่เป็นอีก ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน มันไม่บอกว่ารับแล้วไง เนี่ย ไม่เปลี่ยน ไม่เป็นไร นะครับ เป็นบักอะไรของมันนั่นแหละ แต่ที่แน่ ได้แล้วครับ ใครยังไม่ได้ก็เข้าไปรับที่กล่องจดหมายเลยนะครับ ไปดูไวโอเลตหน่อยสิ แล้วก็ไปที่ตกแต่งครับ ตกแต่ง ชุดต้องเป็นชุดไหนล่ะ นี่ครับ ชุดล่าสุดครับ ชุดกีฬาครับ นี่เลย ครบฮะ ครบ จะเอาชุดแรกหรือเปล่า หรือว่าเอาชุดจากชิ้นส่วนประกอบครับ เป็นสีใหม่นะ เอาสีแดงเลยก็แล้วกัน เรียบร้อยครับ ออกเลย
You ready for this?
สวมใส่ครับ ขอสวมใส่เลย ปึ๊บ เป็นสีแดงแล้วครับ นี่ไง เปลี่ยนท่าละ เปลี่ยนท่าละ เปลี่ยนชุดละ ชุดสีแดง แต่ตรงนี้ไม่แดงด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ
JAMESCOM Channel